หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ วันนี้เรามารักษาใจกันดีไหมคะ ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะว่าวันนี้คุณจะได้รับข่าวจากสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังอยู่ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เรื่องราวในวันนี้ค่ะ เรากำลังรอฟังข่าวการตัดสินใจต่างๆที่เราลงมือทำการตัดสินใจต่างๆที่เรานั้นตัดสินใจลงไปแล้ว วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรากำลังรอข่าวนั้นว่าจะสำเร็จหรือไม่ ใครที่โฟกัสเรื่องอะไรเอาไว้นะคะ รอสักนิดวันนี้แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเป็นในทางทิศทางไหน วันนี้นะมีไพ่อีกใบหนึ่งที่อยากจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นคือ แน่นอนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครเห็นไพ่ใบนี้ ข่าวดีต่างๆที่คุณกำลังรอนั้น จะให้ความสุขกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเมื่อกี้ใครได้เห็นไพ่ไปแล้ว จะเห็นว่าเราจะได้รับข่าวดีจากสิ่งที่เรารอคอยค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ใครที่รอข่าวดีนั้นอยู่ และเราจะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ได้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดกับตัวเราเองนั่นคือ เมื่อเราได้โอกาสนี้แล้วค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจ ขอเพียงอย่างเดียวได้ไหมคะว่าจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองค่ะ เราอาจจะลังเลกับข่าวดีนั้น เราอาจจะลังเลกับโอกาสนั้น ข่าวดีที่คุณได้ มันจะนำพาซึ่งโอกาสมาให้คุณ แต่คุณอาจจะไม่กล้าตัดสินใจ คุณอาจจะไม่มั่นใจกับโอกาสนี้ นัทอยากให้ทุกคนลองกลับมาหาตัวเองดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆลองพิจารณาดูค่ะว่า ในโอกาสต่างๆที่มันเข้ามา มันอาจจะไม่ได้เป็นโอกาสที่เราได้ดั่งใจนัก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรานั้นไม่ได้ถนัด แต่ถ้าหากว่าเราได้ลองให้โอกาสตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆดู ชีวิตของคุณจะเดินหน้าไปบนเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าโอกาสที่เข้ามานั้นเนี่ยมันจะสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเอง แต่เราเพียงแค่ไม่มั่นใจ ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้ใครไม่มั่นใจแล้วเราก็จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ และโฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น คุณทำอะไรเพื่อใคร คุณทำสิ่งนี้เพื่ออะไร จงทำตัวเองบ่อยๆแบบนี้ค่ะ และการไม่มั่นใจ ความไม่มั่นใจที่เราเกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันจะค่อยๆหมดไป ค่อยๆเดินนะคะ ที่นี่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอ ด้วยความรักจากณัฏฐ์หมอใจค่ะ